สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็มี FC นะมาเยี่ยมมายามลุงพลนะครับ รอบค่ำนะ FC ทุกท่านนะเดี๋ยวเราไปสอบถามว่าเพื่อนให้ถ่ายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปสอบถามก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแต่ไสกันครับผม มาแต่ไสกันครับนี่
มาจากว่านอน
มาแต่พูนมานอน
ว่าโอ
พายายไปหา
เลยแวะลง
้
หมอ
มาเบิ่ง
ครับขออนุญาตถ่ายเด้อครับผม
ก็เลยกายมาทางนี้เอ้ยแวะเบิกกันนะ
ครับขออนุญาตเด้อครับ
ค่ะ
จ้า
อันมาจากว่านอนเท่านี้นะ
จ้ะ
บ้านอยู่บ้านสรศรีนั่นน่ะพายาย้ไปหาหมอมานอน
โอ้ โอ ครับผมอัน
จ้าก็เลยมาแวะ
ย้ายใดล่ะ
ยายอยู่ทั้งรถ
อ๋อเพิ่นเป็นหยัง
ยายมาอยู่รถ
เพิ่น
ตา
ไปอันนั้น
เป็นหยัง
บดี
ไปอัน อย่าไปลอกตาก็เลยไปคัดกรอง
อ๋อ
คัดกรอง
ครับผม
จ้า
เอาทำตามสบายเด้อครับ อันจุดธูปยุนหยังก็อยู่นั่นละ
จ้า
ของรับโชคไป
จ้า
เออไหวหยังได้
เออน้ำมันแห้งๆว่า
<laughs> น้ำมันแห้งๆคนว่าซั่น
รถบ่ได้ติดเครื่องเพิ่นว่า
ว้าย
เออยางเลาะก็ได้คราวหนึ่ง เลาะยางเลาะไปจักชั่วโมงหนึงก็ได้ดอก
จ้า
<laughs> เอาตามสบายครับผม นี่นะ FC มาเยี่ยมมายามอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนะทุกท่าน อ่ะบ่จักคือกันครับ เฮ็ดเรื่อยๆครับผม
ดอกดาวเนาะดาวเรื่องมาคักมาขายไอ้
โอ้ยแจ๋วเลยแหละคันใดดอกดาวเรื่องนี่
ดอกดาวเรื่องโอ้
เฮ็ดงามๆเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปอยู่เรื่อยๆอยู่หรอก สิเปลี่ยนเฮ็ดไปเรื่อยๆนะอันใดงามก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ เออเฮาก็ยังบ่ทันได้มีแบบอิหยังดอกแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อยู่ใกล้ๆนั่นล่ะบ้านกับบ้านสรศรีนี่นะ
ที่จักไร่นี่ที่เจ็ดนี่
โอ้อยู่บ้านสรศรีนี่บ่
ครับผม
จ้าอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะบ้านห้วยลำเทงแล้ว
อยู่ใกล้ๆนี่แหละว่าได้อยู่ไกลดอก
ครับ
โอ
ก็บ้านสรศรี้
ผม
พากันมาแต่ไสล่ะครับ
ผ่านมาก็เลยผ่านมานี่เลยลงมาเบิ่งซื่อๆ
มาแต่อัน พายายไปหาหมอ
โอ
อืม
หาหมออยู่อันบ้านนอนไปเพิ่นสิไปลอกตาก็เลย
้
มันมีที่จักไร่ก็อยู่นี่น่ะที่
ไปคัดกรอง
ครับผม
11นี่
อัน8ไร่ครับ
8 ไร่
ครับของลุงพล8ไร่ครับแล้วก็ของ YouTube อีก8ไร่
ซื้อเพิ่นบ่
ครับเออร่วมกันเนี่ยอยู่ติดกันเนี่ยเป็น16 ไร่
แวะมาบ้านสรศรี
อ๋อ
จ้า
เลยบ้านหัวน้ำเที่ยงไปนี่บ่
ครับ
จ้าเลยไปเพิ่นเทงไปเนี่ยล่ะบ่ได้ไกลไปเลย
อื
สรศรีแล้วก็นาดอกไม้เนาะ
มครับ
จ้า
เออสารสีหน้าดอกไม้ หน้าดอกไม้แล้วก็หน้าย่มเนี่ยซุ่ม <laughs> นี่อยู่วัดนายม
อยู่ใกล้ๆกัน
อ
บ้านนายมบ่
นั่นล่ะ
ืม
บ้านนายมนี่ล่ะ
อันนี้เป็นเอ้ยคนนี้เป็นน้อง
โอ้สมพ่อหนาคือกันเนาะ
เอ้ยอันนั้นน้อง
ครับผม
จ้า
โอ้สมพ่อหนาคล้ายๆกัน
เนาะ
ครับ
เออสองไอ้น้องก็ไปว่าขายกันจะได้จากไหนเนาะ
มาเห็นแล้วเป็นจังไดครับ
เออ
โอ้ยเห็นก็คักแล้วเนาะ
เออ
แสดงว่าผ่านมาดูอยู่แล้วเนาะผ่านมาดูอยู่
ผ่านมาตลอดนี่นะ
แต่ว่าบ่ได้แวะเนาะ
บ่ได้แวะก็มาแวะนี่ล่ะ
ยังบ่ได้แวะ
เอออ่ะ
ก็เลยบ่ได้แวะก็เลยเลียวเห็นแล้วก็
ก็มาแวะลงมา
ครับ
เออนี่เนาะเพิ่นมาสร้างอยู่นี่เนาะ
แวะมาได้แวะมาได้ตลอดครับผมบ่ต้องอันนี้แวะมาได้ตลอดอยากมาก็มาได้เลย
แม่น
อยากมาเบิ่งมาเที่ยวมาหยังก็ได้
เออ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิมีนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่ดอก
เออแม่นเลยล่ะ
ครับ
ครับ
ไปไหว้ปู่แล้วบ่ครับ
แต่ว่าบ่แน่นั้นล่ะ
เบิ่งก็มีตัวปู่ก็มีตัว
ยกมือไหว้ก็พอแล้ว
บ่ไหว้ก็
อ่า อันนี้ก็ FC ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเนาะเลยบ้านห้วยน้ำเที่ยงไปหนึ่งหมู่บ้านนะ FC นะครับ เพิ่นชื่อบ้านอะไรนะ สอสีอะไรอย่างนะ บ้านสังกะสีบ่ บ้านสีบ่บ้านอย่างนี้ละ นะครับก็มาเยี่ยมมายามกันรอบค่ำใน FC นะครับ บรรยากาศยามค่ำนี่บอกตรงๆว่าร้อนนิดหน่อยนะ FC ทุกท่าน ร้อนนิดนึงนะครับ ส่วนทางโน้นก็พี่น้อง YouTube ของเราก็นั่งโซเลกันอยู่นะครับ โอเคนะครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม